หนึ่งสองสาม เห็นไหมครับผม ฟังเสียงน้ำเดือด หนาวนี้ไม่ควรพลาดครับกับ เครื่องทำน้ำอุ่นเคลื่อนที่แท่งต้มน้ำเคลื่อนที่ครับ ให้ความร้อนสูงถึง แปดสิบ องศาเซลเซียส ใช้กระแสไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครับ มีขนาด เล็กกระทัดรัด กินไฟอยู่ที่ สองพันห้าร้อย วัตต์ครับ มาพร้อมสาย ยาว หนึ่งเมตรห้าสิบ ครับ สะดวกสบายในการเดินทาง หรือบ้านไหนที่ไม่มี เครื่องทำน้ำอุ่น ไม่ต้องไปซื้อให้ยุ่งยากครับ ในราคาร้อยกว่าบาท มาดูวิธีการใช้ครับ เพียงแค่ เสียบปลั๊ก แล้วก็อย่าถือไว้นานครับ รีบจุ่มเข้าไปในภาชนะของเราที่เราจะต้มน้ำอาบ เช่น อ่าง อ่างอาบน้ำหรือแม้กระทั่ง กะละมังซักผ้าที่เราจะต้องการต้มน้ำครับ หลังจากที่เราเสียบไฟเข้าไปครับ เราอย่าเพิ่งเอาไว้ข้างนอกนานนะครับ เดี๋ยวสายจะละลายเนื่องจากว่ามีความร้อนสูงถึง แปดสิบ องศาเซลเซียสครับ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมครับผม ฟังเสียงน้ำเดือด สักพักครับก็จะทำให้ น้ำในกระแป๋งของเรา ที่เติมเข้าไปหรือน้ำในกระมังของเราที่เติมเข้าไป ก็จะเดือดขึ้นมาทันทีครับ น้ำที่อุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียสแล้ว เครื่องทำน้ำอุ่นแบบจุ่มก็จะตัดไฟอัตโนมัติครับ หลังจากที่น้ำเย็นมาอยู่อุณหภูมิที่ ห้าสิบ องศา น้ำก็จะกลับ เครื่องทำน้ำอุ่นก็จะกลับมาทำงานอีกรอบครับ สลับไปสลับมา นี่ครับผม น้ำที่เราจุ่มไปไม่ถึงกี่นาทีก็ อุ่นอาบได้แล้วครับ ฟังเสียงอีกรอบครับ สะดวกสบายแล้วครับผม